ไม่มีธุระก็จะไปแล้วนะ
อึบเลยตัดสินใจอึบเลย
พี่บอกเลย
บอกอะไร
พี่รักน้ำค้าง
เออแค่นี้แหละ
รักเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมก็ชอบกูชอบกู
ถ้ารักกูนะมึงเตรียม
ก็ชอบกู
มึงเตรียมรองรับความรักของกูไว้เลยเดี๋ยวกูจะให้มึง
ถึงไหนแล้ววะ
สงสัยจะชอบ
รองรับให้ดีนะความรักที่กูจะให้
น้ำค้างบอกรักพี่แล้ว
เมื่อได้ฟังคำมีคุณ ไม่มี สกุล อย่าเสือกมาเกี่ยว
เห็นไหมเขาบอกเขาบอกความรักกู
มันพูดเพราะ
ตามแค่เกือกอย่าเสือกมาเกี่ยว อย่ามา ทำเกี้ยวก้าวไกล กูนี้ พ่องพูด ก็ดูดังเพชร
น้ำค้างรักพี่
อย่ามึงแค่เศษหัวทรายแบมือมาสิเดี๋ยวกูจะให้ความรักน่ะ
แบมือจะให้ความรักกับพี่
อยากได้ใช่ไหมความรักเดี๋ยวกูจะให้
โอ้โห อี
น้ำค้าง
อีสตรอเบอรี่ เป็นไง ขุยเต็มหน้าเลย
มันรักมันรักคุณยกมือลูก จู น้ำไหล
โอ้โห
ที่หายจุกทั้งน้ำลาย
สเลดทั้งนั้นเลยนะไอ้ขุนไอ้เจ๊หาย มึงยังจะหอมอีกเหรอ
หอมเลือลาย ขี้สะเรดชื่นใจ จังเลยคุณไม่เคย